สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง โอ้ย มาหาเห็ดก็บ่ได้เห็ดจ้า เลยมาพ้อมะกอกเหลื่อม <laughs> นี่ค่ะ มะกอกเหลื่อมจ้า เก็บมะกอกเหลื่อมกันเด้อ บ่เก็บเห็ดดอก นี่แหละจ้า มะกอกเหลื่อมจ้า บ่ได้เห็ด ได้แต่มะกอกเหลื่อม เก็บมะกอกเหลื่อมจ้า เก็บมะกอกเหลื่อม เดี๋ยวจะพามาเบิ่งทางนี้จ้า เดี๋ยวเด้อ ตั้งขากล้องก็เด้อจ้า โอ้ย ขากล้องก็บ่เที่ยง มันน่ะ พื้นที่มันบ่ดีจ้า เก็บมะกอกเหลื่อมจ้า บ่ได้เห็ดจ้า ได้มะกอกเหลื่อม นี่ล่ะค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ได้มะกอกเหลื่อมจ้า ฝนตกมันก็เลยเป็นเปียกๆ น้อยๆ นึงจ้ะ นี่ค่ะ ไอ้เหี้ยล่ะ นี่ค่ะ นี่แหละจ้ะ มะกอกเหลื่อมจ้ะ นี่แหละจ้า นี่ให้เบิ่งจ้า มันดาดันนะเด้อค่ะ ฝนมันตก <laughs> ค่ะ ดีค่ะ บักกอกเหลื่อมจ้า นี่แหละจ้า